มีคนงอแงแล้ว วันนี้พี่บอยอยู่ที่วัดพายังกดจวง
ผาซ่อนแก้ว
<laughs> ด่าไม่กันนะ ด่าพี่ตรงไม่กันนะ
ห้ามด่า
เออ เออ
ได้ยังพี่
วัดผาสุการามค่ะอำเภอวารินชำราบ
มันซ่อนแก้วอีกอย่างบ้านนี้
วัดวัดผาสุสุการามอำเภอวารินชำราบค่ะ อุบลราชธานีพี่แอนก็ไปนะแต่ไปดึกๆนะทุกคน ไปดึกๆบ่บอกว่าจากบงขั้นไปก็คือพอกันเท่านั้นล่ะ เอ็นดู ดีนะไม่ได้ดูเอ็น <laughs> เอ็นเอ็นพี่โต้งนะก็รับงานแบบ จุกจุก พี่แอนลงเวทีงานที่ศรีสะเกษเนี่ยตีหนึ่ง อืม มู่เจ้าไปติดตามแฟนเพจข่อยไปเดี๋ยวนี้ แอปฟ้านั่นอยู่ในแอปฟ้านั่น กดเข้าไปเดี๋ยวนี้ ใช้คำว่าสวยได้เปียงมาก <laughs> เปลืองเปลือง รอมาพิษณุโลกนะครับ เอฟ ซี แม่น้ำฝากอ๋อขอบคุณค่ะพี่โต้งเป็นคนลพบุรีค่ะเมืองลิงค่ะ
เลย
วาอยู่นาคลินิก
จักจัก
<laughs> จวงแรงมาก เออวันนี้ก็ไม่ต้องนอนหรอกพี่แอนลงเวทีตีหนึ่งกว่าจะไปถึงก็ วันนี้ก็ถึงเช้าค่ะทุกคนอืม ส่งของขวัญให้กำลังใจหน่อยนะคะขอบคุณดอกกุหลาบจากพี่อ้ำด้วย วันก่อนลูกพา ไม่ได้เลยค่ะเอาเพลงมามันต้องมันมีลิขสิทธิ์อะทุกคนอะมันต้องมันต้องซื้อลิขสิทธิ์อะต้องขออนุญาตก่อน ทุกๆเพลงที่เราเอามาร้องบนเวทีคือเราซื้อลิขสิทธิ์นะคะ นี่แหละว่าเหตุผลว่า บางบางคนว่าอุ้ยทำไมค่าจ้างต้องแพงจังเลยคะพี่แอน คือพี่แอนเนี่ยมีลูกน้องใช่ไหมลูกน้องในบริษัทเนี่ยกี่คนแต่พี่แอนจ่ายภาษีให้ลูกน้องทั้งหมดแล้วพี่แอนก็จ่ายภาษีตัวเองด้วยแล้วพี่แอนก็ต้องจ่ายค่าอ่าค่าน้ำมันค่าห้องค่านู่นนี่นั่นทุกๆอย่างของทุกคน อ่าแล้วก็มีค่าอะไรอีกนะค่าลิขสิทธิ์เพลงแกรมมี่ท็อปไลน์อาสยามใดๆก็ตามแต่ที่จะเอามาลอง นั่นแหละค่ะก็คือลิขสิทธิ์นั่นแหละคือค่าใช้จ่ายพี่โต้งเป็นหัวหน้าลิงเมืองลพบุรีไปแล้วพี่บอยบอก พี่บอย
<laughs> ว่าวคักแท้
เออ
พ่อ
เออ อีจวงมันหัว
พ่อนอนไปเลย
เออ ทาง
พ่อใหญ่บอ
ทางนี่กับเมืองลิงคือกันจาลิงกุมภาวะปีป่ะนะ พี่โต้งเป็นคนบ้านหมี่เหรอ
บ้านหมี่ลพบุรีครับ
อ๋ออยู่บ้านหมี่เหรอ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะมีใจเกินร้อยที่บ้านหมี่ ลพบุรี สิบหกพฤศจิกา
พี่โต้งจ้างสาวน้อยไม่ใช่หรอ
สาวน้อยเดือนพฤษภา
สาวน้อยเพชรบ้านแพงงานพี่โต้งเองนะ
เอ้ยเมษาหรือพฤษภาจำไม่ได้
เอาไปลงบ้านมีงั้น ก็ต้องจ้างข่อยเด้อ
<laughs> ของของพี่บอยกับแอนเดือนพฤศจิกา
หรือเรียกง่ายๆว่าจ่าฝูงพะนะ
<laughs> เอาใหญ่เอาใหญ่ลูก
เออ
อยู่แก๊งยายจวงเหรอ
หรืออาจจะเรียกว่าจ่าฝูงก็ได้ <laughs> พี่ก็อยู่บ้านหมี่ค่ะ
ดาวฝูงก็ได้
บ้านกล้วย